เอาละครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะพามาทำเมนูทานเล่นง่ายๆ ที่เป็นของโปรดของผมอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือทาร์ตไข่นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปซื้อแป้งทาร์ตไข่สำเร็จรูปมาจากแมคโครนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำเนี่ยก็ไปลองซื้อมาดูได้นะครับ ตัวนี้ 99 บาทนะครับ ถ้าผมจำราคาไม่ผิดจะได้ประมาณ 17 ชิ้นนะครับ โอเค จากนั้นเราก็มาเตรียมเครื่องกันดีกว่าครับ เราจะใช้ตาชั่งนะครับ เพื่อความเป๊ะๆนะครับผม รสชาติจะได้หวานกลมกล่อมนะครับ อันดับแรกใส่น้ำตาลลงไป 75 กรัมนะครับ ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชา วิปปิ้งครีม 300 กรัม แล้วก็นมจืด 100 กรัมนะครับ ตามด้วยกลิ่นวานิลาสัก 1 ช้อนชานะครับ คนให้เข้ากันดีนะครับ ไม่ต้องคนแรงนะครับ คนเบาๆเดี๋ยวมันจะเกิดฟองอากาศเยอะได้นะครับ เดี๋ยววิปครีมเราจะไม่สวยนะครับ จากนั้นเราก็ นำไข่แดงมาตอกนะครับ ไข่ไก่มาตอกแล้วก็แยกเอาเฉพาะไข่แดงเนี่ย ตัวนี้ใช้ 4 ฟองนะครับ ตามอัตราส่วนที่ผมขึ้นไว้ให้ดูในคลิปนะครับ จากนั้นก็คนเบาๆนะครับ ไม่ต้องคนแรงเดี๋ยวจะเกิดฟองอากาศเยอะนะ จะทำให้ทาร์ตไข่เราไม่สวย จากนั้นก็นำไปกรองเอาฟองอากาศออกสักหนึ่งรอบนะครับ จากนั้นก็นำมาใส่ตัวหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ตัวนี้ผมจะทำใช้หม้อทอดไร้น้ำมันทำนะครับ จากนั้นเราก็รินส่วนผสมที่เราได้ตีเอาไว้ให้เข้ากันเนี่ยใส่ในตัวแป้งทาร์ตไข่ของเราได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปในหม้อของเราก็ตั้งอุณหภูมิ 200 องศา 11 นาทีนะครับผมครบเวลาได้ที่ก็จะได้วิปทาร์ตไข่ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลอง หั่นดูนะครับ ข้างในก็จะสุกพอดีนะครับ ไม่เละจนเกินไป ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำตามดูได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ